สวัสดีครับเพื่อนๆชาวลมทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สั่งของมาดู ของแต่งแรงๆของ Impact ครับ ใครที่สนใจอยากแต่ง Impact แรงๆก็สามารถทักมาได้นะครับ เดี๋ยว คนสำหรับคนชอบซาดิสครับ <laughs> ดูนี่ครับอะไรมา นี่นะครับ ก็ทะลุเลย สำหรับสลักนะครับสำหรับยิงลูกสลักอย่างเดียว แต่งแบบไหนที่จะสามารถยิงลูกหนัก 30-40 เกรนได้ แล้วก็มีความแม่นยำสูงอย่างนี้ก็ลองทักมานะครับ เดี๋ยวให้คำตอบ วิธีปรับแต่งยังไงเพื่อจะได้ยิงสลักลูกหนักๆได้อย่างนี้ครับ ก็สามารถทักมาได้ นี่นะครับ ยิงคนเดียว 5 อันเลย <laughs> ก็จะเป็น ไรเนี่ย Superior Heavy นะครับสำหรับยิงลูกสลัก ก็อันนี้ 60 ครับ อันนี้สำหรับ 60 นี่อันนี้ 70 เซน อันนี้เบอร์ 2 Superior Heavy ครับ <coughs> ยิงคนเดียว ยิงคนเดียว 5 อันเลยครับ <coughs> มานี่เป็นเบอร์ 3 นี่ครับ ลำ ที่ผมดูมานะครับลำยิงลูกสลัก ถ้าเอาไปใช้ยิงหัวโดมมันยิงได้ไหมมันก็ยิงได้ครับแต่มันก็จะปรับยากหน่อย เพราะว่าลำสลักมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิงลูกเบามันจะไม่ค่อยนิ่งครับเขาก็เลยเน้นยิงลูกหนักอย่างเดียว แล้วก็ เกลียวหมุนอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันกับ ลำธรรมดา ลำสลักหนึ่งลำยาวมันก็จะ หมุนอยู่เท่าไหร่18รอบ ถ้าพูดไม่ผิดนะ18รอบหมุนต่อหนึ่งลำถ้าลำธรรมดาลำลูก หัวโดมก็หนึ่งลำก็เท่าไหร่24ไหม24รอบประมาณนี้ มันก็เลยยากก็จะยากนิดนึงสำหรับคนที่สั่งไป สำหรับคนที่จะ สั่งลำ FX นี้หนึ่งต้องเรียนรู้ก่อนนะครับว่าลำนั้นมันเอาไปสำหรับอะไรถ้าซื้อไปแล้วไป ซื้อลำสลักไปยิงหัวโดมอย่างนี้ มันก็ดีครับถ้าคนรู้จักแต่ถ้าคนไม่รู้จักมันก็จะยากสักนิดนึง เพราะว่ารอบมันคนละรอบอย่างเงี้ยครับเวลายิงแล้วผมก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องปรับแต่งเยอะอะไรประมาณนี้ที่ผมมาดูมานะ ก็นี่ครับ ได้มาเรียบร้อยอากาศหนาวครับช่วงนี้ออกไปยิงไม่ได้ก็ต้องเก็บตัวก่อนครับเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะ ไปเทสดู โอเคครับเดี๋ยวมีอะไรถึงเอามาให้ดูอีกนะครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งกลุ่ม Facebook แล้วก็ชื่อ Facebook ของผมไว้ด้านล่างแล้วก็ Line ID Line ของผมไว้ด้านล่างเหมือนเดิมครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ